โอเค เอามาตอนนี้ครับก็จะมาเฉลยการบ้านเนาะ มาเริ่มครับ ข้อ 423 เราต้องดูตรงนี้ให้ดีก่อน x y z มีเวเลนอิเล็กตรอนเท่านี้ x ก็คือ x คือ b e B C O ไม่ใช่ B C N A Y A กับ Y เกิดสารประกอบเป็น A 2 Y เดี๋ยว X Z เกิดสารประกอบ มีชุด x y 2 x y 2
โอเค มึงฟัง มา
ว่างอยู่นะ Z Y โอ้ย เรียงเวเลนอิเล็กตรอน ไม่ใช่เลขอะตอม อันนี้หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 เอาเขียนก่อนหมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 A กับ Y เกิดสารประกอบ A Y 2 C O 2 อ่ะนึกถึง C O 2 X Y 2 X Y N O 2 แล้วก็ Z Y F O O F 2 A Y 2 ไม่มีขั้ว X ตัวนี้มีขั้วถูก X Y 2 แล้ว Y Y Z 2 มีรูปร่างเหมือนกัน ถูกเป็นมุมงอเหมือนกัน A Y 2 มีรูปร่างเป็นเส้นตรงถูก ในโมเลกุลของ Y Z 2 ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวผิด แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของ AY มากกว่า YZ AY มากกว่า YZ ผิด เพราะ AY เนี่ยมันไม่มีขั้ว แต่ Y 2 มีขั้ว ข้อนี้ที่ถูกคือกขค ข้อที่ไม่ถูกคืองอจอ สารประกอบระหว่าง XZ ในข้อ 423 เป็นอย่างไร XZ X คือ N Z คือ F ก็จะเป็น NF3 เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม พิจารณาจากข้อมูลที่เกี่ยวกับธาตุ x y ต่อไปนี้ x f 3เป็นสามเหลี่ยมแบนราบแสดงว่า x เนี่ย มันอยู่หมู่ที่3เพราะว่ามีหมู่3เนี่ยคือมีอิเล็กตรอน3ตัว สร้าง3แขนไม่เหลืออะไรเลย นะครับแล้วก็ yf3 เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมพีระมิดฐานสามเหลี่ยม y ต้องอยู่หมู่5เพราะว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ยต้องเหลือเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่1คู่Y หมู่5 x หมู่3ธาตุ x มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนน้อยกว่า y ถูกต้อง โมเลกุลของ XF3 และ YF3 ต่าง ก็เป็นไม่เป็นไปตามกฎออกเตต YF3 เป็นแต่ว่า XF3 ไม่เป็น ตัดทิ้ง ถ้า x และ y เป็นธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกัน x y 3จะมีจุดเดือดสูงกว่า x f 3ถูก ทำไมถึงมีจุดเดือดสูงกว่าเพราะตัวนี้มันมีขั้วตัวนี้มันไม่มีขั้วนะครับอันนี้คือเคลียร์ประเด็น แล้วก็ต่อไปคือในโมเลกุลของ YF3 เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม มุมภายใน รูปร่างพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ยจะต้องมีองศาอยู่ที่ประมาณ107ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 109.5 ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อที่4นะครับ ที่รูปร่างโมเลกุลแล้วก็สภาพขั้วนี้เด็กๆจะต้องไปตาม ในของที่ผ่านมานะที่เรียนผ่านมานะครับ ต่อไป จงเปรียบเทียบความแรงของพันธะเคมีต่อไปนี้ จากน้อยไปหามาก น้อยนะ น้อยไปหามาก น้อยต้องเป็นแรงของ ไม่มีขั้ว แรงของไม่มีขั้วแล้วก็พันธะไฮโดรเจนแล้วก็ไอออนิกอยู่ท้ายที่สุด นะครับ ทีนี้ครูแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือมีขั้วไม่มีขั้ว เด็กๆต้องจำงี้ ตัวนี้ไม่มีขั้ว ตัวนี้มีขั้ว ไดโพไดโพคือมีขั้ว ดังนั้นหนูจะต้องเรียงให้ลำดับก็คือไม่มี มีพันธะไฮโดรเจนและพันธะไอออนิกนะครับข้อนี้ก็จะตรง คือข้อที่3นะครับ ตัวมีขั้วเนี่ยมันจะแทรกอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่เอามาใส่เขามาแค่3ตัวเองนะครับ427จุดหลอมเหลวของสารโคเวเลนต์บางชนิดเป็นดังนี้ สารใดต่อไปนี้มีแรงดึงดูดภายในโมเลกุลน้อยที่สุดถ้าแรงดูดภายในโมเลกุลน้อยที่สุด ก็ต้องจุดเดือดจุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลวเนี่ยจะต้องต่ำที่สุดข้อนี้ก็ตอบได้เลยก็คือ Cl ห้อย2นะครับ ไม่มีอะไรเลยเนาะ ข้อ 428 เพราะเหตุใดโบรมีนถึงมีจุดเดือดสูงกว่าคลอรีน เพราะว่าโบรมีนเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าคลอรีนนะครับ เลยทำให้มีแรงลอนดอน แรงลอนดอนเนี่ยสูงกว่านะครับ ข้อ 428 ก็เลยตอบสวยๆเลยตอบข้อ ไม่เห็นจะมีบอกเลยครู แรงลอนดอนอยู่ไหน เขาพูดถึงแต่ว่ามวลโมเลกุลของ โบรมีนหนักกว่าคลอรีนจึงต้องการพลังงานจนเอาอันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว โมเลกุลของโบรมีนมีอิเล็กตรอนมากกว่า แรงแผ่กระจายโมเลกุลมากกว่าคลอรีน เหมือนมันจะใบ้อะไรหรือเปล่า พันธะโคเวเลนต์ของโมเลกุลโบรมีนแข็งกว่าคลอรีนไม่เกี่ยว โมเลกุลโบรมีนมีขั้วมากกว่าคลอรีนเล็กน้อยไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มีขั้วอันนี้ผิด 100% นะครับ ข้อนี้ตัวที่ใบ้มาคือข้อที่2 เพราะว่าถ้ามีอิเล็กตรอนแผ่กระจายนะครับ แผ่กระจายนะครับ แผ่กระจาย แผ่กระจายหมายถึงมันแผ่ไปถูกไหมครับ แผ่กระจายทั่วโมเลกุลนะครับ แบบนี้แผ่กระจายทั่วโมเลกุล ตัวนี้กับตัวนี้ก็จะดูดกันนะครับ ดูดกัน เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโมเลกุลมันใหญ่ด้วยนะครับ ข้อนี้ก็จะถูกแค่ด้านหน้า แต่ว่าด้านหลังอะผิด ตัวเนี้ยพันธะโคเวเลนต์ของโบรมีนแข็งแรงกว่า อันนี้ก็ผิด ตอบข้อที่2นะ ถ้าสารชนิดหนึ่งมีแบบจำลองโครงสร้างดังรูป สารนี้มีสมบัติไปตามข้อใด มี S กับ C ผสมกัน ซิลิคอนกับคาร์บอนผสมกัน ข้อ 429 ซึ่งซิลิคอนกับคาร์บอนเนี่ยมันอยู่หมู่ที่4นะครับ อยู่หมู่ที่4 จะเป็นลักษณะของโครงสร้างผลึก โครงสร้างผลึกจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง และก็ จะแข็งแรงมาก ทำไมถึงแข็งแรงมาก เพราะว่าหมู่ที่4ลูกมันมีคุณสมบัติเป็นโครงสร้างผลึก โครงสร้างผลึกจะมีความแข็งแรง และก็จุดหลอมเหลวหรือจุดเดือดสูงนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ หนูก็ short note เอานะ หมู่ที่4นะครับ จะต้องมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงนะ สารที่มีโครงสร้างผลึกแบบตาข่ายแต่นำไฟฟ้าได้ก็คือ ตาข่าย และนำไฟฟ้าได้ก็คือมันต้องอยู่หมู่ที่4 หมู่ที่4ตัวนี้เด็กๆต้องจำให้ดีนะครับ เขาจะตอบว่าแกรไฟต์ ทำไมถึงตอบว่าแกรไฟต์ เพราะว่าแกรไฟต์เนี่ย มันเกิดจากคาร์บอน ปกติคาร์บอนต้องมี4แขนนะครับ แต่แกรไฟต์เนี่ยคาร์บอนมันจะสร้างแค่3แขน อีกแขนหนึ่งจะว่าง มันเลยทำให้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลือ เมื่อมีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลือมันเลยนำไฟฟ้านะครับ 431 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเพชรและแกรไฟต์ พันธะ CC ในเพชรยาวกว่าแกรไฟต์ ถูก การสลายพันธะระหว่าง CC ในแกรไฟต์ต้องใช้พลังงานมากกว่าเพชร ถูก แกรไฟต์นำไฟฟ้าได้ดีในทิศทางขนานกับระนาบอะตอมของคาร์บอน ถูก คำว่าขนานของระนาบอะตอมของคาร์บอนก็คือ เวลา แกรไฟต์เนี่ยมันจะอยู่เป็นชั้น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 คือมันสร้างพันธะเป็นชั้นเป็นชั้นทีนี้ช่องว่างระหว่างชั้นเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนตัวเดียวที่มันเหลือ จากการสร้างแขนคาร์บอนไม่ครบวิ่งอยู่ในชั้นนี้จะทำให้ตัวนี้มันนำไฟฟ้าได้อยู่ในระดับระนาบเดียวกัน โครงสร้างของเพชรเสถียรกว่าโครงสร้างของแกรไฟต์ โครงสร้างของเพชรเสถียรกว่าโครงสร้างของแกรไฟต์ ผิด เพราะเขาบอกว่าการที่เอาเพชรเนี่ยไปเผาแล้วเปลี่ยนเป็นแกรไฟต์ได้ง่ายกว่าการที่จะเปลี่ยนแกรไฟต์ให้เป็นเพชรแสดงว่าแกรไฟต์มีความเสถียรมากกว่าเพชร ในกรณีนี้ ข้อ432ของแข็งบริสุทธิ์ในข้อใดที่ทุกสารมีการจัดเรียงอนุภาคภายในเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย โครงผลึกร่างตาข่าย คราวนี้ต้องนึกถึงตัวหมู่ที่4ไว้432เลยตอบข้อที่3ฟอสฟอรัสดำนะครับฟอสฟอรัสดำเด็กๆต้องจำเพิ่มนะครับแต่ว่าคอสกับแกรไฟต์เนี่ยเป็นโครงผลึกร่างตาข่ายแน่นอนนะครับ ไอโอดีนไม่ใช่กำมะถันไม่ใช่แล้วก็น้ำแข็งแห้งก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ นะครับ ส่วนข้อต่อไปที่จะพาเฉลยก็คือ ข้อนี้อ่านไม่ออกข้าม ข้อ434มาเฉลย434 435 436 437 438เท่านี้ ข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องแกรไฟต์และเพชรเป็นอัญรูปที่โดยสร้างมาจากจำพวกคาร์บอนและสารอินทรีย์ ไม่มีสารอินทรีย์ คุณสมบัติของโลหะชนิดหนึ่งก็คือเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องผิดจะมีปรอทที่เป็นของแข็ง ปรอทที่เป็นโลหะที่เป็นของเหลว ทั้งกำมะถันโมโนคลินิกและรอมบิกมีสูตรเหมือนกันคือ S8 โดยทั้ง8โมเลกุลจะเรียงกันเป็นวงกลมในระนาบเดียวกันคือโครงสร้างมันต่างกันนะครับโมโนคลินิกกับรอมบิกนะ เมื่อโครงสร้างมันต่างชื่อก็จะต่างด้วยนะครับมันไม่ได้อยู่ในเป็นวงกลมระนาบเดียวกันนะครับ ข้อนี้คือตอบว่าไม่มีข้อถูกสักข้อเลยนะครับข้อสอบตัวนี้จะยากหน่อย435ครับกำหนดคุณสมบัติทางกายภาพดังนี้มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเป็นแก๊สที่อุณหภูมิห้องนำความร้อนได้นำไฟฟ้าได้ละลายน้ำได้ ข้อใดเป็นการสอดคล้องกับสารที่กำหนดโควาเลนต์ไม่มีขั้ว โควาเลนต์ไม่มีขั้วเป็นแก๊สที่อุณหภูมิห้องแล้วก็ นำความร้อนได้ข้อนี้ผิดครับ โครงผลึกร่างตาข่ายคือมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง แล้วก็ละลายน้ำได้ผิดครับ ผิดที่ละลายน้ำนี่แหละ ไอออนิก มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงนำไฟฟ้าได้ นำไฟฟ้าไม่ได้ครับถ้าอยู่ในสถานะของของแข็งนะครับมันจะต้องมีเงื่อนไขบอกชัดเจนก่อน ข้อนี้โลหะคือมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงถูกต้อง นำความร้อนได้ถูกต้องนำไฟฟ้าได้ถูกต้องข้อนี้ตอบข้อที่4นะครับ จากข้อมูลที่กำหนดให้ ปั๊บ ABC ควรเป็นสารในข้อใดนะครับ ABC มันเป็นสารในข้อใด ข้อนี้มาไล่ครับ จุดเดือดจุดละลายต่ำมาก ในสถานะของแข็งไม่นำของเหลวไม่นำ ทีนี้ของแข็งไม่นำของเหลวนำเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นไอออนิก ส่วนตัวเนี้ยมัน น่าจะเป็นโลหะหรือไม่ก็โครงผลึก นะครับ ไปไล่เลย C ต้องเป็นไอออนิก เป็นไอออนิกทั้งหมดเลย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยไม่นำ ไม่นำ ไม่นำตัดแกรไฟต์ทิ้ง ตอบเพชร ตัดชัดเจนเลยนะครับ เพราะโครงผลึกร่างตาข่ายเนาะมันถึงจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งนะ ตัว B นะครับนำทั้งสองสถานะตัวนี้ มันจะต้องเป็นโลหะ คาร์บอนและซิลิคอนเป็นธาตุในหมู่ที่ 4 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากัน และมีโครงสร้างอิเล็กตรอนเหมือนกัน เพราะเหตุใดซิลิคอนตัวนี้จึงมีจุดเดือดสูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ ก็ต้องตอบไปอีกว่าตัวนี้มันจะเป็นในลักษณะของ โครงผลึกนะครับ ต้องตอบไปในลักษณะของโครงผลึก คือตัวนี้ไม่มี choice เด็กๆจะต้องตอบประมาณว่า เพราะ SiO2 เนี่ยมีโครงผลึกร่างตาข่าย แต่ CO2 เนี่ยเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วโครงสร้างคนละอันกันนะครับ ถ้าโครงผลึกร่างตาข่ายเนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงมาก 438 ครับ ข้อความที่เกี่ยวข้องกับพันธะเคมีต่อไปนี้ ข้อที่ผิดคือ การมีพันธะเกิดขึ้นแสดงว่ามีสมดุลระหว่างแรงดึงดูดและแรงผลัก เขาให้หาข้อผิด ข้อนี้ถูก พันธะโลหะเป็นพันธะโคเวเลนต์อ้าวกรรมพันธะโลหะก็พันธะโลหะนี่ไม่ได้เกี่ยวกับพันธะโคเวเลนต์ผิดครับ ข้อนี้ผิด ดังนั้นเตรียมตัวทำการบ้านอีกแล้วนะครับให้ทำการบ้านเนาะการบ้านการบ้านนะครับ การบ้าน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  การบ้าน โอเค เอาการบ้านถึงข้อนี้นะครับ การบ้านถึงข้อนี้ เนาะแล้วเจอกันในตอนหน้าทำการบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนตอนหน้าขอดูก่อน ตอนหน้าเราจะได้เรียนอะไรเอ่ย รู้สึกว่าเราจะเรียนยัง เรียนใกล้ครบแล้วนะครับ โอเค ตอนหน้านะครับจะอธิบายในเรื่องของ ลักษณะของโคเวเลนต์อีกรอบหนึ่งแล้วก็สอนเรื่องพันธะโลหะเนาะแล้วก็ค่อยเฉลยการบ้านนะครับ งั้นฝากเด็กๆทำการบ้านด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องพันธะโลหะกันนะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้าครับบ๊ายบาย